สวัสดีครับ พบเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมครูคิมนะครับผมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างนะครับ จาก การให้ข้อมูลนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะมาให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ ทุกท่านนะครับในการดูแลสุขภาพ โดยใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเป็นตัวเลือกนะครับเป็นทางเลือกในการที่จะลดความเสี่ยงนะครับที่จะก่อให้เกิดโรคต่างๆ ที่ปัจจุบันนี้มันมีมากจนกระทั่งเราคิดว่ามันปัจจัยต่างๆเนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันเสริมในการทำให้เกิดโรคร้ายต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้ปัญหาต่างๆ พวกนี้นะครับมันลดน้อยลงนะครับ ถึงแม้ว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอาจจะไม่ใช่ช่วยในการรักษานะครับ แต่ว่าอย่างน้อยนะครับก็ใช้งานวิจัยที่เขาทำการวิจัยมาเนี่ยนะครับช่วยในการที่จะลดความเสี่ยงนะครับ ปัญหาของโรคต่างๆโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆ เพื่อที่จะทำให้การใช้ชีวิตของเราหรือว่าการคุณภาพชีวิตของเรานั้นมันดีขึ้นนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในท้องตลาดนะครับมีหลากหลายนะครับ ถ้าจะแบ่งเป็นในแง่ของความสวยความงามนี่ก็คงจะโอ้โหเยอะกันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าพูดถึงในแง่ของที่จะดูแลสุขภาพนั้นเนี่ยก็มีหลากหลายให้เลือกเช่นเดียวกันแตกต่างกันไปนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ดูที่ว่าสารสำคัญมันมีอะไรด้วยนะครับ เพราะว่าสารสำคัญบางตัวหรือว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบางตัวเนี่ยราคาก็สูงโดดจนเกินไป และบางทีก็ไม่สมเหตุสมผลกับสารสำคัญนะครับดังนั้นจึงต้องฉลาดเลือกในการที่จะรับประทานนะครับ วันนี้ขอพูดถึงผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ผมได้ศึกษาแล้วก็ได้อ่านข้อมูลมานะครับ วันนี้ก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวนะครับของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับที่จะพูดคุยกันในวันนี้นะครับให้ทุกท่านเข้าใจนะครับว่า มันมีประโยชน์ในแง่ของอะไร และช่วยในแง่ของลดความเสี่ยง ในแง่ของการดูแลสุขภาพของเราให้ดีขึ้นนะครับได้ยังไงนะครับนะวันนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกผลิตภัณฑ์ในแต่ละตัวเลยนะครับ ต่อไปเป็น PNK Cordesta Mix นะครับ ตัวนี้เนี่ยส่วนตัวแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่นชอบมากนะครับ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะดื่มนะครับควบคู่กับอาหารในแต่ละมื้อที่เราทานนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้สารอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยครบสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือสารสำคัญของเขาเนี่ยที่ใส่เข้าไปในเครื่องดื่มชนิดนี้เนี่ยนะฮะสมุนไพรทุกชนิดเนี่ยนะครับมีการยอมรับนะครับ อย่างกว้างขวางนะครับในแง่ของประโยชน์ในการดูแลสุขภาพนะครับ ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ก่อนหน้านี้ได้กล่าวถึงเนี่ยอาจจะดูแลในเรื่องของความสวยความงามนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพ ตามในเรื่องของ หัวใจระดับน้ำตาลในเลือดนะครับหรือลดคอเลสเตอรอลนะครับนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่งที่สามารถที่จะทานควบคู่กับอาหารในแต่ละมื้อเลย เพื่อทำให้อาหารของเราเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่าเราทานแล้วได้รับคุณประโยชน์จากการทานได้อย่างเต็มเปี่ยมนะครับถ้าจะพูดถึงสารสำคัญมีอะไรบ้างนะฮะอันดับแรกคือพลูคาวอยากจะพูดถึงก่อนนะครับพลูคาวนะครับก็มีการศึกษาวิจัยมาอย่างยาวนานแล้วนะครับเพราะว่าเป็นสมุนไพรไทยนะครับ ได้รับความนิยมการทานในภาคเหนือและก็ภาคอีสานกันนะฮะแล้วก็ศึกษาแล้วค้นพบว่าเนี่ยสามารถที่จะกระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์เม็ดเลือดขาว หรือทหารประจำตัวของเราเนี่ยในการที่จะต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมนะครับ มีใบมะรุมอ่อนนะครับใบมะรุมอ่อนนี่ก็ได้เพิ่ง ในไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการศึกษา มาอย่างยาวนานไม่ได้ยาวนานเรียกว่าการศึกษาได้อย่างเต็มที่นะครับว่าใบมะรุมอ่อนเนี่ยสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้นะครับ ถ้าเรามีแผลในกระเพาะอาหารนะครับความเสี่ยงที่จะ ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บมันก็มีตามมาเพราะว่าแผลในกระเพาะอาหารมันรักษาให้หายยากแล้วก็ทำให้เกิดกระบวนการดูดซึมเกิดขึ้นได้ยากแต่ถ้าเราสามารถที่จะรักษาแผลในกระเพาะอาหารของเราแล้วเนี่ยกระบวนการดูดซึมสารอาหารเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเราก็จะดีขึ้นนะฮะ นอกจากนี้แล้วยังมีโสมซามสีนะครับในเรื่องของการยับยั้งการ กระตุ้น เซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับแล้วก็ยับยั้งการเกาะตัวของลิ่มเลือดนะครับแล้วก็ยับยั้งเซลล์มะเร็งนะครับก็จะ ทำให้เลือดของเราเนี่ยนะฮะไหลเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมีแค่นี้เองเหรอยังครับยังมีเจียวกุหลานอีกเจียวกุหลานเนี่ยก็แน่นอนหน้าที่ของเขาคือลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับก็ คนที่เป็นเบาหวาน ก็ทานได้นะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือเอ๊ะแล้วรสชาติเป็นยังไงนะครับเราใช้ความหวานจากไหนเราใช้ความหวานจากน้ำผึ้งนะครับไม่ได้หวานมากนะครับแล้วก็ทานเข้าไปเนี่ยสามารถ รสชาติเนี่ยโอเคเลยนะครับสามารถที่จะทานกับอาหารในแต่ละมื้อได้นะฮะ ยังไม่หมดนะครับยังมีเห็ดหลินจือด้วยเห็ดหลินจืออย่างที่บอกเรียนให้ทราบก่อนหน้านี้มาแล้วว่า กระตุ้นในเรื่องของภูมิต้านทานแล้วเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการขับสารพิษจากตับจากไตได้เป็นอย่างดี นะครับเพราะว่าเป็นสมุนไพรที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วก็มีการวิจัยอย่างกว้างขวางแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะฮะและอีกประเด็นสำคัญมากๆก็คือยังเป็นโปรไบโอติกโปรไบโอติกคืออะไรโปรไบโอติกก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์สำหรับร่างกายของเรานะฮะเพื่ออะไรเพราะปกติแล้วร่างกายในลำไส้ของเราเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ที่เราเรียกว่าจุลินทรีย์ท้องถิ่นของเรานะแต่ถ้าเมื่อไหร่ร่างกายเราอ่อนแอ บางทีจุลินทรีย์ในร่างกายของเรา ที่มันเป็นจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคเนี่ยนะมันสำแดงเดชขึ้นมาเพราะร่างกายเราอ่อนแอเมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดร่างกายเราเกิดโรคได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามีนะครับโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ที่มาช่วยต่อต้านหรือว่าต่อสู้กับไอ้จุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคต่างๆเหล่านี้ได้ดีขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถเหมือนกับเราก็จะมีองครักษ์ประจำลำไส้ของเรานะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยการที่เรามีจุลินทรีย์ในลำไส้ ที่เป็นประโยชน์เนี่ยครับมันก็จะช่วยทำให้เกิดการย่อยสารสำคัญบางชนิดในสารอาหารเนี่ยและทำให้เล็กลงแล้วร่างกายเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ นอกจากนี้แล้วยังลดการสะสมของพวกสารพิษต่างๆที่มันเกาะตามผนังลำไส้ได้ด้วยนะครับเวลาร่างกายเราขับถ่ายเข้าไปเนี่ยพวกสารพิษต่างๆเนี่ยมันก็จะออกมากับพวกจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยโปรไบโอติกก็จะเป็นอีกสารสำคัญที่จะชูผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ให้โดดเด่นขึ้นมานะครับนะโดยเฉพาะการทำงานของลำไส้เนี่ยนะครับ ถ้า คนที่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้นะฮะเช่นขับถ่ายไม่ปกตินะครับหรือบางทีการทำให้การลำไส้ทำงานผิดปกตินะฮะอาจจะเกิดจากความเครียดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับลอง ทานอาหารเสริมชนิดนี้เป็นตัวช่วยนะฮะและลองสังเกตดูว่าท่านจะขับถ่ายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเลือดลมเดินดีขึ้นนะครับแล้วก็การไหลเวียนโลหิตดีขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้ว ในส่วนตัวเองได้ลองแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า จากที่เรารู้สึกว่าเรา ถ่ายยากนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับนะครับหรือบางทีสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนเนี่ยนะครับอันเนื่องมาจากว่ากระบวนการในร่างกายของเรามีผิดปกติการทำงานของไตผิดปกตินะครับรู้สึกว่าเรานอนหลับได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไอการปวดท้องในเวลากลางคืนหรือว่าการขับถ่ายไม่เป็นปกติของเราผิดปกติของเราเนี่ยกลับมาดีขึ้นแล้วก็ขับถ่ายได้อย่างดีขึ้น นะครับแล้วก็รู้ส่วนตัวเราชื่นชอบตัวนี้มาก ขอบคุณครับ